โดยถ้าเราย้อนกลับไปนะคะเมื่อปี 2022 เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนเนี่ยรัฐบาลจีนนะคะตอนนั้นเนี่ยเขาก็ได้เผชิญกับความไม่สงบครั้งใหญ่ในรอบทศวรรษเลยนะคะหลังจากที่ประชาชนในหลายเมืองใหญ่เนี่ยเริ่มออกมาประท้วงต่อต้านนโยบายโควิดเป็นศูนย์ของรัฐบาล โดยการประท้วงนโยบายนี้เนี่ยเกิดขึ้นทั้งในปักกิ่งนะคะเมืองหลวงของประเทศรวมถึงในเมืองใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้ด้วยนะคะ การประท้วงครั้งนั้นเนี่ยเป็นที่รู้จักแล้วก็จดจำในชื่อของ White Paper Protest นะคะมาจากอะไรก็คือมาจากการที่ผู้ชุมนุมเนี่ยเขาได้ชูกระดาษขาวที่มันไม่มีข้อความอะไรเนี่ยเพื่อเป็นการแสดงออกนะคะเป็นการแสดงออกเป็นการประท้วง โดยหลังมีการชุมนุมนะคะเกิดขึ้นในหลายเมืองเนี่ยทางการจีนก็ได้ส่งตำรวจนะคะเข้าควบคุมสถานการณ์นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังมีรายงานจากสื่อในโลกตะวันตกเนี่ยว่ามีการ ปราบปรามจับกุมนะคะแล้วก็ติดตามตัวของผู้ชุมนุมด้วยนะคะจนในที่สุดเนี่ยสถานการณ์ในทุกเมืองเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติ โดยนอกจากการปราบปรามผู้ชุมนุมในเหตุการณ์ประท้วงนโยบายล็อกดาวน์นะคะอีกเหตุการณ์หนึ่งเมื่อเร็วๆนี้ที่สะท้อนความเข้มงวดนะคะของการบังคับใช้กฎหมายชุมนุมแล้วก็การเซ็นเซอร์ของจีนเนี่ยก็คือการห้ามชุมนุมเพื่อรำลึกเหตุรถยนต์พุ่งชนคนในเมืองจูไห่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ เหตุการณ์นี้คืออะไรนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมครั้งหนึ่งของจีนในรอบหลายปีเลยค่ะโดยมีชายคนหนึ่งเนี่ยเขาได้ขับรถ SUV นะคะพุ่งชนฝูงชนที่กำลังออกกำลังกายอยู่ในศูนย์กีฬาเมืองจูไห่ค่ะซึ่งก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 35 คนนะคะแล้วก็บาดเจ็บอีกอย่างน้อย 43 คน อย่างไรก็ดีค่ะทางการจีนไม่อนุญาตให้ประชาชนเนี่ยไปวางดอกไม้เพื่อรำลึกในพื้นที่เกิดเหตุนะคะ เหตุการณ์โจมตีด้วยรถยนต์ที่จูไห่เนี่ยก็แน่นอนว่าสร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนมากนะคะโดยเฉพาะในเรื่องที่มันมีการรายงานข่าวที่เขาบอกว่ารายงานข่าวล่าช้าข่าวที่ปรากฏออกมาเนี่ยพยายามเบี่ยงเบนความสนใจไปให้ความสำคัญกับการรายงานเรื่องกิจกรรมอื่นๆที่เกิดขึ้นในเมืองจูไห่คือพูดถึงเหตุการณ์นี้น้อยทั้งๆที่มันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องเรียกว่า ทำให้คนอกสั่นขวัญผวานะคะเพราะว่าการที่จะมีแบบคนขับรถพุ่งชนคนในจีนเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เราแทบจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เริ่มรู้สึกว่าทำไมทางการถึงไม่ให้ความสำคัญต่อการที่จะรายงานเปิดเผยข้อเท็จจริงให้คนได้ทราบถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นความไม่พอใจของประชาชนในตอนนั้นนะคะ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยก็คือคนแน่นอนว่าเขาก็ต้องเกิดความกังวลนะคะในเรื่องของความปลอดภัยในปลอดภัยในพื้นที่สาธารณะ ว่าเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะในเมื่อจีนเนี่ยมีนโยบายในการควบคุมอาวุธปืนควบคุมมีดควบคุมอาวุธค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะคะแน่นอนความไม่มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยในพื้นที่สาธารณะเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากเหตุการณ์นี้ ทั้งนี้นะคะในเหตุการณ์จูไห่เนี่ยรายงานระบุค่ะว่าแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุมาจากปัจจัยเรื่องปัญหาการหย่าร้างนะคะแล้วก็ปัญหาทางการเงินส่วนตัวค่ะ โดยหลังเกิดเหตุการณ์ที่จูไห่นะคะมีการวิพากษ์วิจารณ์แน่นอนมีการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลแล้วก็หน่วยงานท้องถิ่นเกิดขึ้นนะคะสำนักข่าว Channel News Asia ของสิงคโปร์เนี่ยรายงานค่ะว่ารัฐบาลจีนเนี่ยได้เซ็นเซอร์แล้วก็ลบข้อมูลรูปภาพนะคะที่แสดงให้เห็นพื้นที่เกิดเหตุนะคะร่างผู้เสียชีวิตรวมถึงร่องรอยของเหตุการณ์นี้เนี่ยออกจากโลกออนไลน์ เรื่องนี้ก็เลยนำไปสู่การตั้งคำถามของบัญชีผู้ใช้เวยป๋อค่ะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยปิดบังหรือลดการมองเห็นเหตุการณ์นี้ด้วยเหตุผลอะไรกันแน่นะคะ โดยลู่เว่ยโลสลู่ชิวนะคะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยบัพติสต์ของฮ่องกงเนี่ยเขากล่าวกับรอยเตอร์สเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะว่าการเซ็นเซอร์เหตุการณ์รุนแรงในจีนนะคะเช่นการเหตุการณ์รถพุ่งชนคนที่จูไห่หรือการประท้วงกระดาษขาวปี 2022 เนี่ยล้วนสะท้อนถึงความพยายามของรัฐบาลในการควบคุมข้อมูลแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลุกลามนะคะโดยประชาชนเนี่ยมักไม่สามารถอภิปรายหรือโต้แย้งเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้โดยข้อเท็จจริงเนี่ยก็จะมาจากทางการเป็นหลักนะคะมาจากสำนักงานตำรวจของจีนเท่านั้น ก็อย่างที่เราเห็นนะว่าในช่วง 2 ปีเนี่ยแม้ว่าเหตุการณ์การประท้วงหรือเหตุการณ์รุนแรงมันเกิดขึ้นได้ยากในจีนแต่มันก็ยังเกิดขึ้นคำถามคือมีปัจจัยอะไรบ้างนะคะที่ ไปกระตุ้นหรือทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้นะคะก็มีมุมมองของนักวิเคราะห์บางส่วนเช่นกันนะคะที่เขามองว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับทั้งปัญหาเศรษฐกิจปัญหาความเป็นธรรมปัญหาในสังคมของจีนค่ะ โดยสำนักข่าว VOA นะคะระบุว่าในจีนเนี่ยมีปัญหาการเลิกจ้างแล้วก็การลดค่าจ้างจากภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวนะคะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมสำคัญต่างๆคนรุ่นใหม่เนี่ยที่คนหนุ่มสาวที่เรียนจบออกมาเนี่ยมีอัตราการว่างงานที่สูงขึ้นนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ผู้คนรู้สึกอึดอัดคับข้องใจและแน่นอนว่ามันอาจจะไปกระตุ้นนะคะให้เกิดการ วิพากษ์วิจารณ์การประท้วงขึ้นมานะคะเขาเรียกว่ามันเป็นอันตรายเงียบสำหรับทางการจีนนะคะเพราะว่าคนรู้สึกไม่พอใจต่อสิ่งนี้นะคะแล้วก็แน่นอนว่าเมื่อประชาชนไม่พอใจเนี่ยแน่นอนว่าอย่างพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะคะคือสิ่งสำคัญนั้นที่เขาเน้นย้ำเสมอของรัฐบาลจีนเนี่ยก็คือเรื่องของความกินดีอยู่ดีเมื่อมันเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่ามันไปสั่นคลอนความชอบธรรมสั่นคลอนความนิยมในตัวของรัฐบาลในตัวของพรรคนะคะเพราะต้องไม่ลืมว่าความกินดีอยู่ดีเนี่ยจริงๆถ้าเรามองจากที่มันผ่านมาเราก็เห็นได้ว่ามันมีการแลกมากับการจำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในบางด้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อความกินดีอยู่ดีปัญหาเศรษฐกิจมันถูกตั้งคำถามแน่นอนว่ามันจะมีผลต่อความนิยมของตัวทางการของตัวรัฐบาลด้วยนะคะกลายเป็นความเปราะบางค่ะที่ทำให้รัฐบาลจีนเนี่ยต้องเซ็นเซอร์นะคะแล้วก็พยายามที่จะไม่ให้เรื่องของการชุมนุมการประท้วงเนี่ยมันแพร่หลายออกไปนะคะรวมถึงมีการปราบปรามผู้ประท้วงหนักขึ้นเพื่อรักษาเสถียรภาพในสังคม โดยเจ้าหลันเจียนค่ะอดีตนักข่าวของจีนที่ลี้ภัยไปอยู่ในสหรัฐเนี่ยได้ให้ความเห็นถึงเหตุการณ์ประท้วงรุนแรงที่เมืองผู่เฉิงนะคะเหตุการณ์ล่าสุดที่เราได้นำมาเล่ากันโดยชี้ค่ะว่าประชาชนเนี่ยกำลังตั้งคำถามถึงการใช้มาตรการรักษาเสถียรภาพของทางการเพื่อระงับเหตุการณ์รุนแรงต่างๆอีกทั้งยังตั้งคำถามถึงการปกปิดความจริงเบื้องหลังการเสียชีวิตกระทันหันของนักศึกษา ว่าเกี่ยวที่มันเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมทางสังคมนะคะซึ่งตามมาด้วยการตอบสนองที่รุนแรงอย่างการประท้วง เจ้าหลันเจียนเนี่ยระบุเพิ่มเติมค่ะว่าเหตุการณ์ประท้วงที่ผู่เฉิงนะคะยังเป็นภาพสะท้อนหนึ่งของสังคมจีนนะคะที่อุตสาหกรรมทั้งหลายเนี่ยกำลังเข้าสู่ภาวะชะลอตัวทำให้คนหนุ่มสาวเนี่ยรู้สึกว่าอนาคตสิ้นหวังนะคะ เมื่อมันเกิดคดีของการเสียชีวิตที่สาเหตุเนี่ยมีความคลุมเครือสาเหตุไม่ชัดเจนที่คนตั้งคำถามเกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะมันก็แน่นอนมันไปหลอมรวมกับไอ้ความรู้สึกอัดอั้นตันใจความสิ้นหวังหดหู่ทางเศรษฐกิจที่มีอยู่ดังนั้นเนี่ยมันจึงระเบิดออกมาในรูปแบบของการประท้วงแบบที่เห็นในผู่เฉิงแม้ว่าจะมีกฎหมายควบคุมการประท้วงที่เข้มงวดนะคะ ทั้งนี้นะคะแม้จะไม่ค่อยมีข่าวคราวการประท้วงในจีนออกมาบ่อยนักนะคะแต่ว่าองค์กรอย่าง Yesterday Project นะคะที่เขาบันทึกเรื่องราวการเคลื่อนไหวการชุมนุมการประท้วงในจีนเนี่ยเขาก็ประมาณการว่าในแต่ละปีเนี่ยที่จีนนะคะมีการประท้วงร่วมกันประมาณ 100,000 ครั้งได้นะคะซึ่งกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยกว่าครึ่งหนึ่งถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ค่ะแล้วก็แต่ที่เหลือเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ถูกเซ็นเซอร์โดยรัฐบาลค่ะ ขณะที่อี้เฉิงหวงนะคะผู้ประท้วงกระดาษขาวที่ปัจจุบันเนี่ยต้องลี้ภัยไปอยู่ในเยอรมนีก็ให้ความเห็นว่าการโจมตีด้วยการก่อเหตุแบบคนเดียวการก่อเหตุแบบโลนวูฟเนี่ยนะคะในสังคมจีนเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นนะคะเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าคนรู้สึกว่าสังคม สิ้นหวังแล้วก็ตั้งคำถามถึงความเป็นธรรมนะคะอันนี้ก็เป็นมุมมองของสื่อของ นักกิจกรรมที่เคยอยู่ในจีนแล้วก็ลี้ภัยออกไปนะคะว่าเขามองสังคมนี้สังคมของเขาอย่างไรนะมองปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมอย่างไร